นั่นต้องถูกกำหนดไว้ในโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนะครับการที่ให้ คนในชุมชนเข้ามีส่วนร่วมนั้นเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์ท่านก็ลดงบประมาณและท่านก็รู้ด้วยว่าชุมชนต้องการอะไรนะครับเด็กที่จบออกมาแล้วนะครับเด็กที่เรียนจบมาแล้ว ในโปรแกรมของ Inclusive Education นั้นเนี่ยต้องสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของชุมชนได้นะครับชุมชนมี OTOP อะไรชุมชนมีอาชีพอะไรที่เขาต้องการนั่นก็เป็นสิ่งที่ชุมชนนั้นก็บอกไว้แล้วว่ามาเข้ามาชุมชนอยากมีส่วนร่วมเมื่อชุมชนมีส่วนร่วมแล้วก็หมายความว่าชุมชนก็มีสิทธิ์ที่จะกำหนดทิศทางและบทบาทของ ผู้เรียนเมื่อออกไปเป็นประชากรที่สามารถเลี้ยงดูตนเองได้นะครับนี่คือประโยชน์ที่ท่านเห็นได้ชัดนะครับใน ข้อที่4ต่อมาครับข้อที่5งานวิจัยของ Rendak and Alper ในปี 1996 นะครับได้บอกถึงประโยชน์ของการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมอีกประการหนึ่งนะครับผู้เรียนทุกท่านนั่นก็คือการให้ข้อมูลในบางแง่มุมของหลักสูตรนะครับว่า จะสอนผู้เรียนอย่างไร ประเด็นนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่สอดคล้องกับข้อที่3คือว่าหลักสูตรทั่วไปเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับหรือหลักสูตรนั้นเขาผมใช้คำว่าเขาเปิดกว้างดีกว่าเขาเปิดกว้างให้กับคุณครูหรือผู้บริหารสถานศึกษานั้นเนี่ยได้วิเคราะห์ความต้องการจริงๆของผู้เรียนนะครับว่าผู้เรียนนั้นมีความต้องการอย่างไรจึงจะสอดคล้องกับชุมชน ผู้เรียนนั้นจะต้องถูกผลิตไปแบบไหนจึงจะตอบสนองกับ GDP ของประเทศในช่วงนั้นๆนะฮะดังนั้นหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรทั่วไปนั้นจึงเปิดโอกาสให้กับคุณครูนั้นได้กำหนดทิศทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เมื่อคุณครูกำหนดแล้วว่าอ้อชุมชนของเรานะ น่าจะเป็นชุมชนที่มีการ ผลิตหรือพัฒนาเมล็ดกาแฟ ในพันธุ์ของชุมชนเราขึ้นมา ท่านจะทำอย่างไรครับให้เด็กที่มีความสามารถหลากหลายคือเป็นเด็ก genius เนี่ยทั้ง8ด้านเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมในการ สร้างเมล็ดกาแฟหรือพัฒนาพันธุ์เมล็ดกาแฟหรือส่งผ่านเมล็ดกาแฟไปยังชุมชนอื่นๆได้ นั่นหมายความว่าหลักสูตรหรือว่าโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนั้นเนี่ยสามารถที่จะให้มุมมองแล้วก็แง่คิดตรงนี้นะครับกับหลักสูตรภาพรวมได้ นะฮะรวมถึงเด็กที่มีความต้องการพิเศษไม่ว่าจะเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมท่านอย่าทิ้งเขานะครับเขาสามารถที่จะมีส่วนร่วมหรือเป็นหนึ่งในกระบวนการผลิตและส่งผ่านเมล็ดกาแฟไปยังชุมชนอื่นๆได้ อย่างน้อยๆ เด็กดาวน์ซินโดรมนะครับที่สามารถเรียนรู้ได้เขาสามารถชงกาแฟเป็นเขาสามารถจัดที่นั่งได้ถ้าท่านสอนเขาอย่างดีนะครับดังนั้น รูปแบบกระบวนการนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องส่งผ่านให้กับสมาชิกในชุมชน นั่นคือผู้เรียนของเราแล้วก็ให้โปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนั้น เป็นคัมภีร์กลางในการส่งผ่านรูปแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับคือประเด็นสุดท้ายคือสิ่งที่ไรนดาร์กและอัลเพอร์นะครับได้กล่าวไว้ในปี 1996 นะครับผู้เรียนทุกท่านว่า โครงนะครับในการจัดสรรทรัพยากรล่วงหน้าและเป็นการบริการสนับสนุนที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน หมายความว่าเมื่อท่านมีโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะวางแผนได้ว่าในอีก 16 สัปดาห์ข้างหน้านั้นเนี่ย อะไรที่เป็นสิ่งซึ่งโรงเรียนจำเป็นจะต้องเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะ สร้างความพร้อมให้กับการจัดสรรทรัพยากรให้กับผู้เรียน นะฮะต้องมีแปลงผักหรือไม่ ต้องมีฟิวเจอร์บอร์ดหรือไม่ นะครับต้องออกไปใช้สนาม หญ้านอกโรงเรียนหรือไม่ จะต้องออกไปติดต่อกับอบต.หรือไม่ต้องการใช้สระว่ายน้ำหรือไม่คำถามเหล่านี้นะฮะมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการวางแผนโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนั่นเองนะครับเอาละครับผู้เรียนทุกท่านครับ เราก็จะมาพูดสรุปกันในภาพรวมนะครับผู้เรียนทุกท่านว่าประโยชน์ของโปรแกรมการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนั้นเนี่ยนะครับเป็นประโยชน์มากมายมหาศาลงานวิจัยที่วิจัยนั้นก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้แล้วนะครับว่าการจัดโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนั้นจะช่วยทำให้ครูนั้นมีทิศทางการทำงานที่ชัดเจน ช่วยทำให้ครูนั้นนำสิ่งสนับสนุนจากชุมชนผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมได้ ช่วยให้ครูนั้นจัดเตรียมทรัพยากรต่อไปในอนาคตและสุดท้ายนะครับประโยชน์ของการจัดโปรแกรมการเรียนรู้รายบุคคลนั้นสำคัญมากคือท่านจะส่งเด็กผู้เรียนนะครับที่มีคุณภาพออกไปยังชุมชนที่มีความต้องการได้อย่างตรงกันนั่นเองนะครับ